ผม win like aot r สองนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม เอ่อ ไม่รู้ เดี๋ยวผมแจกลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ ผมก็ไม่รู้ชื่อมันนะ ก็ไม่รู้ว่ามันอ่านชื่อว่ายังไงอะ นี่เป็นเกมที่น่ารัก โดยเฉพาะไอ้ไอ้เต้ากระต่ายตัวนี้นะ ก็ เออ ไปเล่นเถอะ Hey guys อืม เปลี่ยนหางสองครั้งเนี่ยเหรอ ง่ายๆ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรให้ยุ่งยาก Hey guys แค่นี้เอง เฮ้ย เดี๋ยวผมเอานี้ดีกว่า มันน่ารักดีนะ มันน่าจะเข้ากันนะ โดยเฉพาะไอ้ตัวไอ้ตัวกระต่ายนี่มันน่ารักอยู่แล้วนะ เฮ้ย ว้าว ไอ้แค่นิดเดียวเองอะซื้อของในร้านค้าหนึ่งครั้ง มันก็มีแต่ของแพงๆให้กูอะ โอเค มาแต่นั้นผมก็ทำภารกิจเพื่อฮิปโปน้อย ไอ้เต้าฮิปโป เอามา Hey guys ของรางวัลผมได้แล้ววะ เออ ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลยว่ะ ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย เออ กูได้ของเกลือเลยนะ ไม่น่าซื้อเลยเวน อู้ตอนนี้ผมใช้บัฟนะครับ ผมใช้บัฟของกระต่ายนะครับ ถ้าทำให้มันตัวใหญ่ขึ้นนั่นเอง แล้วก็มีรู้สึกว่าจะมีคน ใช้บัฟด้วย Why wow no please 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 ไม่อย่าทำอย่าทำฉัน อย่าทำฉัน อ้ายฉันยังเลี้ยงลูกบอลยังไม่ได้สูงเยอะๆเลย มึงกวนบาทากูแล้วไอ้เวนไอ้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมึงกวนกูอะไรนักหนา กูจะเลี้ยงลูกบอลไอ้เวน มึงรอดมาได้เหรอ แต่ก็ไม่นานหรอกนะ มึง ใครมันกวนอะไรวะเนี่ย ดูดิ ดูมัน ก็คือมันจะเอาผมให้ได้อะ เนี่ยดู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  ดู ผมจะผมไม่งั้นผมจะ เนี่ยดูดิ ไอ้นก โอ้โห ไม่มีใครปล่อยให้ผมเลี้ยว ผม dislike เกมนี้นะ ผม dislike จริงๆนะ ไอ้ช้างมึงก็ไปเลยไป มึงก็ถึงเวลาแล้วนะไอ้ไอ้กระรอก เนี่ยดูดิ มันไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วทำไมผม อะไรนักหนาฮะ มึงจะอะไรนักหนา โอ้ยคนดูไปสงบสงบไปเลยเลย โอเค เมื่อกี้ผมแค่ใส่อารมณ์ไปนิดหน่อย ตอนนี้จะไม่กลายเป็นนิดหน่อยแล้วนะ ตอนนี้กูโมโหถึงขั้นขีดสุดแล้ว Guys, hey, hey, no. Hey guys, hey guys. ไอ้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 ช้างไอ้ช้างอย่าไอ้จุไม่ผมสร้างบอลไม่ได้ทุกคนผมสร้างบอลไม่ได้ไม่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  โอ้ย โอ้โหทุกคนเมื่อกี้นี้ผม ไม่ไม่ใช้แบบ ผมไอ้นั่นไม่ได้ว่ะทุกคนแม่งมันผลิตบอลไม่ได้ว่ะโอ้โหแม่งเป็นเกมที่ ไม่เป็นไรผมให้อภัยเกมนี้นะครับเพราะมันน่ารัก โอเค ผมเป็นคนชอบสัตว์นะครับก็ผมชอบพวกแบบสัตว์น่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้ครับแต่แต่งูผมไม่ชอบนะ ผมเห็นงูนี่ผมถีบงูทิ้งเลยนะ สะดุ้งเลยครับ Hey guys
บ้ารถชนเสาไฟฟ้าครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น เขาล้มอีกรอบหนึ่ง
แล้วความผมลืมเปลี่ยนโหมดนี่หว่า
แล้วหัวของเขาไปกระแทกพื้น
ชิบหายแล้วไงกูลืมเปลี่ยนโหมดผมจะเล่นโหมดงูซะหน่อย
อีกรอบหนึ่ง ผมไปดูแลผู้หญิงถือว่าไปดูแลเพื่อน
Nice เออเดี๋ยวผมก็เปลี่ยนแล้วนี่หว่าแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
เพราะตอนนั้นใส่ใจคนในบ้านช่วยดูแลแม่
โอเคไม่เป็นไร
ยอมละทิ้งความสุขของตัวเองอ่ะมาช่วยพี่ดูแลแม่
Hey guys Hey guys
แม่อาจจะไม่ต้องมานอนป่วยติดเตียงเหมือนทุกวันนี้ครับ
เร่งความเร็วเป็นเวลายี่สิบวิ ไม่ ไม่ มันก็เร็วนะ Hey guys
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบอีกแล้วนะครับกับรายการปัญญาปันสุขไลฟ์นะครับใน
ชึบ ชึบ Oh guys
รูปแบบพิเศษนะฮะวันนี้ผมก็ยังต้องใช้ระบบซูมจากที่บ้านอยู่นะครับ
รู้สึกว่าหางนี่จังจะยังไม่ยาวเลยนะ
วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจครับคุณผู้ชมครับที่ส่งไปให้
ไปเร็วพวกเรา
ครอบครัวผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการให้เราปันสุขถึงนะครับส่งกำลังใจให้กับครอบครัวครอบครัวแรกกันก่อนเลยนะครับ
อู้ หู บักปอบเอ้ย มาสิเมมเอ้ย
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของแม่ค้าขายผลไม้นะครับมีชื่อว่าคุณป้าอุตสาจากจังหวัด
บักตูด
นครสวรรค์นะครับคุณป้านั้นเกิดมาพร้อมกับความพิการครับคุณผู้ชมครับคือคุณป้า
ไม่ ผมได้แค่นิดเดียวเองอะทุกคน
มีมือที่ติดกันมือไม่ได้
โอเคแต่ยังไม่เปลี่ยนนะ
และมีนิ้วเท้าที่ติด ก็เรียกว่า
Hey guys
ป้าอุตสานั้นก็ใช้ชีวิต อย่างลำบากมาตั้งแต่เกิดครับแต่สุดท้ายเธอก็มีครอบครัวครับแล้วก็มีลูก
nice นี่ จึ๊บชึบ อือหืออือหือ
ด้วย
โอ้ยน่ารักเกิน
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอนั้นเป็นความลำบากที่เกิดขึ้น
อือหือ โอ้โหน่ารักเกิน
ระหว่างเธอกับสามีกับ โควิดมาร่างกาย โควิดทุกปี
กระต่ายนะครับน่ารัก
จนทำ
ผมเป็นคนรักสัตว์ด้วยไง
จนทำให้เธอนั้น ต้องหอบลูกหมูมาเลี้ยง
Oh no please
แต่ว่า
ใครก็ได้ผมออกไปจากวังวนที่น่ารักนี้ที ไม่
ว่าจะ
เลเวลสี่แล้วเหรอ โอเคเลเวลสี่แล้ว
จนถึงวันนี้ดูแลกันมา
อือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปีด้วยกัน
เอ้าคุณจะไปคุณจะไปนอกโลกเหรอโอเคเดี๋ยวผมพาไปนะแป๊บนึงถุยไม่ใช่
ทำให้ น้อยลงเหลือแค่
กระต่ายกระต่ายน้อย
เธอรัก
มันก็เป็นอะไรที่น่ารักนะครับ มุ้งมิ้งด้วย
อยู่อย่างยาก
นี่นะครับก็ผมก็จะได้เลเวลนี้นะครับ ก็
บ้านที่
อันนี้น่าน่ารักนะครับ นี่นี่นี่น่ารักกว่าอันนี้อันนี้
ทั้งหลังนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่า
เอ้ยน้องน่ารัก
วันนี้เราต้อง วิ่งกันเข้าไป
มันต้องมีโทเค็นด้วยนะครับแสดงว่าโทเค็นนี้นะครับมันจบไปตั้งนานแล้วด้วยนะ
สวัสดีครับคุณป้าอุษา
ไอโทเค็นหัวฟักทองเนี่ย
สวัสดีครับคุณป้าครับและข้างๆนั้นคือ
Hey guys
ชื่ออะไรเอ่ย อ้วนครับ อ่าอ้วนอายุเท่าไหร่ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
เดี๋ยววันนี้ขอคุยเกี่ยวกับเรื่องราวความรักของอ้วนกับป้าอุษาหน่อยนะ
อ้าว
นะโอเคนะ
ทำไมวิดีโอไม่จบวะเนี่ย เดี๋ยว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 
คุณป้าฮะขออนุญาต
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย